กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อตอน รอดมาได้ไง ย้อนไปเมื่อปีสี่สามยังเรียนช่าง ก็ห้าวบ้างโดนเขาไล่มีดเฉี่ยวหลัง ยืนเป็นกลุ่มกระสุนมาโดนอย่างจัง เสียงดังปังตัวผมรอดเพื่อนโดนยิง มาถึงคราวเจอเจ้าถิ่นปาขวดใส่ โดนเข้าให้เต็มหัวผมมึนจนวิ้ง เลือดอาบหน้าทรงแสกกลางปวดหัวจริง หลังทุกสิ่งเลยเปลี่ยนทรงเป็นกะลา ไม่ได้เท่ไม่ได้เฟี้ยวอะไรเลย แต่ก็เคยโดนสืบจับพกมีดมา พกปืนปลอมโคตรตลกตัวเองว่า พกทำห่ายิงไม่ตาย ลูกไม่มี ลูกปิงปองก็เคยพก พกทำเพื่อ โคตรเหลือเชื่อรอดมาได้ทุกวันนี้ เคยกลับบ้านรถตำรวจล้อมจับที จับผิดพี่ผมเด็กช่างแค่ทรงโจร อันนี้คือเรื่องจริงทั้งหมดในชีวิตผมในสมัยตอนเรียนเด็กช่างนะ พกปืนปลอม พกมีดสปาร์ต้านะ แล้วก็โดนเขา อ่า โดนโรงเรียนอื่นวิ่งถือมีดไล่ไล่ฟันนะ <laughs> ก็เคยนะ และเคยโดนปืนยิงแต่ไม่โดนนะ ไปโดนเพื่อนแทนนะครับ แต่ว่าเคยโดนขวดปาหัวใส่หัวแตกนะ ไปงานศพเพื่อนนะ นี่นะฮะ ก็ชีวิตเด็กช่างนะ ไม่ได้เท่อะไรเลย เฮ้วๆไปตามกันน่ะ